คนเขมรเซ็งกันไปตามๆกัน หลังจากที่รายการ Miss Planet International รอบ final มันจบลงเมื่อคืน เพราะการจัดงานมันมีแต่ความวุ่นวายเกิดขึ้นมากมายเต็มไปหมด แล้วก็มีการเรียกร้องของอินฟลูเอนเซอร์เขมรหลายต่อหลายท่านนะคะ ว่าถ้าไม่พร้อมก็ไม่ควรที่จะจัดงานออกมาแบบนี้ มันขายขี้หน้าชาวบ้านชาวช่องเขา ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกชวนรู้ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้กัน ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงแอดแบบนี้ ก็ยกนิ้วกันขึ้นมาคนละหนึ่งนิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยนะคะ ใครที่กดแล้ว แอดก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากค่ะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้แอดก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังเซ็งแซ่กันไปตามๆกันเลยค่ะ ก็คืออย่างที่ทุกคนน่าจะพอทราบกันมาบ้างนะคะ ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการประกวดนางงามที่ชื่อว่า Miss Planet International ขึ้นนะคะ ซึ่งจัดขึ้นที่กัมพูชา โดยรายการนี้เนี่ยก่อนที่จะปรากฏคนเขมรเขาเคลมเอาไว้นะคะ ว่าจะเป็นรายการที่สามารถเรียกเรตติ้งได้มากกว่า Miss Grand International รวมถึง Miss Universe อีกนะคะ และพวกเขาเนี่ยก็มั่นอกมั่นใจด้วยว่าการจัดงานของพวกเขาเนี่ยมันจะต้องยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างกว่าทั้งสองงานแน่นอน เพียงแต่ประเด็นเนี่ยคือสุดท้ายนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมารอบ final มันก็จัดจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ พร้อมกับเสียงบ่นด่าของชาวโลกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เกี่ยวกับความอีหยังวะของรายการนี้ คิดดูสิรายการอื่นไม่ว่าจะเป็น Miss Grand หรือว่า Miss Universe มีผู้ชนะเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น แต่รายการเขมรเป็นเจ้าภาพ เล่นใหญ่เล่นโต ให้ที่หนึ่งสองคนซะอย่างนั้น เอากับเขาสิ หรือนี่อาจจะเป็นที่บอกว่าเล่นใหญ่กว่ารายการอื่นๆ เพราะที่หนึ่งมีถึง2คนแน่ก็งงๆกับรายการนี้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ถ้าไม่พูดถึงเรื่องผู้ชนะ2คนนะ ถ้าพูดถึงเรื่องการจัดงานอย่างเดียวก็ต้องยอมรับว่าการจัดงานภาพรวมเวทีเนี่ยก็พอรับได้ แต่ระบบการจัดการต้องเรียกได้ว่าเข้าขั้นห่วยแตก มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นอยู่ดีๆนางงามออกมาประกาศถอนตัวเอาแบบดื้อๆกลางเวทีประกวดซะอย่างนั้น ก็คือนางงามจอร์แดนนะคะ แถมนางงามจอร์แดนเนี่ยพอเธอประกาศถอนตัวไปแล้ว เธอก็มีการโพสต์ว่ารายการนี้เนี่ยมันเป็นรายการปาหี่ มันมีการซื้อขายมงกุฎกัน หรือว่าจะเป็นเรื่องที่ว่านางงามของกัมพูชาที่เป็นตัวเต็ง เป็นเจ้าภาพแท้ๆ ดันประกาศถอนตัวก่อนเริ่มงานเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงอะ my god คือมันก็มีเรื่องอะไรวุ่นวายเต็มไปหมดอะทุกคน อันเนี้ยยังไม่นับที่มีการเคลมลำไทย เคลมเพลงไทยกันบนเวทีอีกต่างหาก ซึ่งพอหลังจากจบงานนี้มันก็มีกระแสออกมาสวดกันยับเยินไปหมดจากชาวต่างชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ หรือแม้กระทั่งพี่ไทยเราที่ดูไลฟ์สดรายการนี้ ก็คือทุกคนเนี่ยพูดคล้ายๆกัน คือการประกวดครั้งนี้มันไม่ใช่การประกวดนางงามเลย แต่มันเป็นรายการตลกชัดๆ มีเรื่องอะไรให้ฮาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเอาตรงๆเนี่ยมันก็ฮาจริงๆนะ ฮากว่าเวลาที่แอดดูตลกซะอีก แค่นั้นไม่พอนะคะ ไม่ใช่แค่ชาวต่างชาติที่ดูถ่ายทอดสดในครั้งนี้นะ คนเขมรที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หลายต่อหลายท่านที่อยู่ในวงการนางงาม ก็มีการไลฟ์สดดูรายการนี้เช่นเดียวกัน และทุกคนเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่ารายการนี้ยังไม่ผ่าน แต่เขาเนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้คำว่าห่วยแตกนะ เขาคิดว่าจริงๆควรที่จะทำได้ดีกว่านี้ ถ้าเทียบกับมาตรฐานของรายการอื่นๆของต่างประเทศ ซึ่งก็น่าจะรวมถึงรายการ Miss Grand รวมถึงรายการ Miss Universe ด้วย มีการแจกแจงเอาไว้เป็นแต่ละหัวข้อนะคะ ว่าถ้าอยากจะจัดงานอะไรแบบนี้ ก็ควรที่จะแก้ไขเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกเลยนะคะ ควรแก้ไขเรื่องระยะเวลาการเข้าประกวด เพราะการเข้าประกวดในครั้งนี้มีเวลาประกวดเพียงแค่1อาทิตย์เท่านั้น แต่ใน1อาทิตย์เนี่ยจะต้องมีกิจกรรมให้นางงามทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลย จนทำให้นางงามของกัมพูชาเนี่ยถึงกับต้องป่วยเลย แล้วอย่างที่2นะคะ ก็คือการจัดงานเนี่ยมันนานเกินไป ควรที่จะลดพิธีการลง ไม่ว่าจะเป็นลดการพูดของคนใหญ่คนโตของเขมร เพราะมันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับการประกวดอยู่แล้ว ไม่รู้จะพูดเยอะพูดแยะไปเพื่ออะไร ข้อที่3นะคะ คือการประกวดควรที่จะมีการแยกไปประกวดหลายๆจังหวัด เพราะจะช่วยเป็นการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่อื่น ไม่ใช่ว่ากระจุกอยู่แต่เพียงเสียมเรียบ อย่างที่4ค่ะ คือการหาตัวแทนระดับประเทศ ควรที่จะมีการหากันตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่ใช่ว่าพอใกล้ๆถึงเวลาการประกวดแล้วเพิ่งจะมาหากัน แล้วก็ควรที่จะจัดงานประกวดเพื่อหาตัวแทนในระดับจังหวัดก่อน ไม่ใช่อยู่ดีๆอยากจะเลือกใครก็เลือก ส่วนข้อที่5ค่ะ ควรเลือกโชว์ที่มันเหมาะสม ไม่ใช่ว่าเอานักร้องคนไหนมาร้องบนเวทีก็ได้ นี่มันคือเวทีระดับ International นะ และผู้ดำเนินรายการควรที่จะเน้นไปที่ภาษาอังกฤษ ไม่ใช่พูดภาษาเขมรตั้งแต่ต้นยันจบ ส่วนข้อที่6ค่ะ ข้อสุดท้ายที่ควรแก้ไขเนี่ย คือควรที่จะมีการปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องการไลฟ์ถ่ายทอดสด เรื่องมุมกล้อง มุมอะไรแบบนี้ควรที่จะหามืออาชีพเข้ามาทำงาน เพราะตอนนี้ตากล้องเนี่ยยังดูเหมือนมือสมัครเล่นอยู่เลย ยังไม่มีความเป็นมืออาชีพเท่าไหร่ สิ่งที่อยากจะแนะนำก็มีเพียงเท่านี้ 6 ข้อเท่านั้น หวังว่าในปีหน้าถ้ามีโอกาสได้จัดอีก ทุกอย่างจะพัฒนามากขึ้นนะ ทางอินฟลูเอนเซอร์เขาก็มีการวิเคราะห์เอาไว้แบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งในเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์เนี่ย อยากจะบอกว่ามีหลายต่อหลายท่านที่ออกมาแสดงความไม่พอใจเกี่ยวกับการจัดงานในครั้งนี้เป็นอย่างมาก เพราะในสายตาของพวกเขาอยากจะให้การจัดงาน Miss Planet International ในครั้งนี้ เทียบชั้นกับรายการ Miss Grand ของคนไทยเราให้ได้ รวมถึงรายการ Miss Universe ให้ได้ด้วยค่ะ เพราะเคยสบประมาทรายการของคนไทยเอาไว้ค่ะทุกคน แต่ถึงเวลาทำจริงๆเนี่ยทำได้แค่นี้ก็เลยค่อนข้างที่จะเซ็งกันไปตามๆกันเลย แล้วณปัจจุบันนี้นะคะ พวกที่เคยออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะจัดงานให้มันยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างดาวล้านดวงมากกว่ามิสแกรนด์เลยเนี่ย พวกเนี้ยก็เงียบเชียบกันไปหมดเลยนะคะ ไม่รู้หายกันไปไหนหมด ไม่มีใครออกมาปากแจ๋วเลยสักคนเดียว นี่แสดงว่ายอมรับแล้วใช่ไหมว่าสู้ไทยไม่ได้อะค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หลังจากที่มีการวิเคราะห์ถึงข้อเสียของการจัดงานในครั้งนี้ออกมาแบบนี้ คนเขมรเนี่ยก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดในทันที เดี๋ยวเราไปลองฟังคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้าง มากันที่คอมเมนต์แรกจ้ะ คอมเมนต์แรกบอกว่า ชื่อโปรแกรมก็บอกอยู่ว่าเป็นโปรแกรม International ทำไมถึงต้องพูดภาษาเขมรในรายการด้วย ทำแบบนี้ชาวบ้านชาวช่องเขาจะเข้าใจหมดว่ามันเป็นโปรแกรมที่ไม่ได้มาตรฐาน คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าโปรแกรมนี้ดูก็รู้ว่าเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ดูดเงินสปอนเซอร์เท่านั้น ดูก็รู้ว่ามันไม่ใช่การตัดสินที่เป็นธรรมชาติ มีการล็อกมงกุฎเอาไว้อยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วกว่าจะเข้ารายการได้เนี่ยก็โฆษณาอะไรกันนักกันหนา สปอนเซอร์เนี่ยรับเยอะแยะเต็มไปหมด ปล่อยให้ผู้เข้าประกวดรวมถึงคนที่อยู่ในงานนั่งรอกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย เข้าใจว่าอยากจะโปรโมทสินค้าตัวเองเลยอัดสปอนเซอร์มาเต็มยศ แต่ถ้าคุณไปดูรายการอื่นๆที่เป็นของประเทศอื่นนะจะได้เห็นว่าพวกเขามีสปอนเซอร์เหมือนกัน แต่ไม่ได้มีการให้เวลาโฆษณามากมายขนาดนี้ เป็นการบริหารเวลาการประกวดที่ยาวนานโดยไร้ประโยชน์มากๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าพิธีกรภาษาอังกฤษพูดผิดพูดถูกหลายครั้งมากๆ ขนาดเรียกชื่อประเทศกัมพูชายังเรียกผิดเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าปีนี้เอาตรงๆก็ถือว่าดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนิดนึง ฉากด้านหลังดีขึ้น กล้องดีขึ้น แต่ผู้เข้าประกวดเนี่ยยังถือว่าต่ำกว่ามาตรฐาน รวมถึงผู้ดำเนินรายการ MC ทั้งผู้ชายและผู้หญิง พูดผิดพูดถูกอยู่ตลอดเวลา พูดชื่อประเทศผิดหลายครั้ง ขนาดประเทศกัมพูชาเนี่ยยังพูดผิดไม่เข้าใจว่าเทรนกันมาได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นรายการที่เลอะเทอะมากๆ รู้เลยว่าเตรียมตัวกันมาไม่ดี แต่ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ เพราะถือว่าเป็นคนเขมร ขอให้ปีหน้าทำให้ดีกว่าเดิม คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่ายังคงอยากจะให้กำลังใจการประกวดรายการนี้อยู่ เพราะถ้าหากเรามัวแต่สวดกันเอง เขมรเราก็จะไม่พัฒนา เราควรที่จะวิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์ เพื่อที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะปีนี้ก็ถือว่าดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว และหวังว่าปีหน้าจะดีขึ้นกว่าปีนี้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าปีหน้าจะมีผู้ชนะ2คนแบบนี้หรือเปล่า หรือจะเพิ่มเป็น3คน เพราะมงกุฎของคนเก่าก็ต้องส่งต่อให้คนใหม่เหมือนกับในปีนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสำหรับฉัน ฉันคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างดูโอเค ติดอยู่อย่างเดียวคือนักร้องไม่เหมาะสมกับรายการระดับนานาชาติ สมควรเปลี่ยน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่มีอะไรจะพูด แต่อยากจะบอกว่ากว่าจะดูจบเนี่ยรู้สึกเหนื่อยมากๆ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชื่นชมเพจหลายๆเพจของเขมรที่ออกมาพูดเรื่องจริง ว่าอะไรมันดีหรือไม่ดี เราก็ต้องบอกกันไปตามตรง ไม่ใช่ว่าอวยกันจนมากเกินไป เพราะมันจะไม่เกิดการพัฒนา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันให้คะแนนการประกวดในครั้งนี้แค่5เต็ม10พอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าควรมีการดูแลผู้สมัครทุกคนให้ดีกว่านี้ และไม่ควรที่จะให้ผู้เข้าประกวดมาประกาศออกไมค์ว่าเธอจะไม่ร่วมการประกวด เพราะมีคนเลือกปฏิบัติต่อเธอ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเหนื่อยใจมากๆ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนเป็น International Style แบบชื่องานประกวด นี่อะไรมีแต่โชว์ของเขมร พูดก็พูดภาษาเขมร และมัน International ตรงไหน คอมเมนต์ต่อมาเขาก็บอกว่าไม่มีงานไหนที่ไม่ถูกวิจารณ์ ขนาดงานใหญ่ๆอย่าง Miss Universe ปีล่าสุดก็ยังโดนวิจารณ์ว่าจัดไม่ดีเลย ยังไงซะทุกการจัดรายการมันก็จะต้องมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพ เราก็ควรที่จะยอมรับในสิ่งที่ผู้คนนั้นวิจารณ์ ถ้าเรื่องไหนมันไม่ดีเราก็ต้องปรับปรุง ถ้าเรื่องไหนมันดีเราก็ต้องคงเอาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้การพัฒนาและปรับปรุง เพราะขนาด Miss Grand กับ Miss Universe กว่าจะมาได้ถึงขนาดนี้ พวกเขาผ่านมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปี คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าการแข่งขันระดับนานาชาติควรจะดำเนินรายการเป็นภาษาอังกฤษ เพราะเมื่อคืนแทบจะไม่มีชาวต่างชาติเข้ามาดูไลฟ์สดรายการนี้เลย จะมีก็ประเทศในแถบโซนอาเซียน ซึ่งก็ถือว่าน้อยถ้าเทียบกับรายการนานาชาติรายการอื่นๆ และอีกเรื่องหนึ่งคือประเด็นดราม่าเกี่ยวกับผู้ชนะ ทำไมถึงต้องให้มีถึง2คน เวทีการประกวดระดับนานาชาตินี้มันไม่ควรจะมีเรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้น ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคน คอมเมนต์เนี่ยก็มีทั้งให้กำลังใจแล้วก็ไม่ให้กำลังใจเนาะ ให้กำลังใจก็จะประมาณสัก 20-30% ส่วนที่ไม่พอใจเนี่ยก็จะประมาณ 70-80% กันเลยทีเดียว ก็คือมันมีข้อผิดพลาดหลายๆอย่าง รวมถึงความไม่พร้อมเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกแหละในสายตาของชาวต่างชาติ รายการนี้มันกลายเป็นรายการตลกคาเฟ่ไปแล้วค่ะทุกคน ถ้าใครไม่เชื่อนะคะ ให้ไปลองหาดูย้อนหลังเอาได้นะ ถ้าใครไม่หาเนี่ยให้ไปอมขี้หมาแล้วก็พ่นใส่เพื่อนคนข้างๆได้เลยค่ะ อยาก แล้วทุกๆคนล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับการประกวดเมื่อคืนที่ผ่านมา ยังไงอย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้แอดได้รับทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะคะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของแอดแล้วได้เวลา say goodbye ขออนุญาตลาเลยแล้วกัน สวัสดีค่ะ